สวัสดีค่ะ พูดดังๆเร็ว
สวัสดีค่ะ
Finally มาแล้วกลรักรุ่นพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เรารอมาสักพักหนึ่ง
ตัวเต็ม
ตัวเต็มอย่างที่เราบอกกันไว้เนาะ
เรา ภาวนาตลอดอยากให้มีตัวเต็มมา จะได้แบบลงลึกรายละเอียดที่ที่มันมีเยอะกว่าที่เราดู
อืม เดี๋ยววันนี้เราจะมา react teaser ก่อนนะเนยเนาะ
ใช่ค่ะ
เนยหวังว่าอ่าซีรีส์ตัวเต็มนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็หวังว่า จากตัวเดิมที่มัน
อืม
ที่ตัวที่มีสี่ตอนใช่ไหมคะ
อืม
มันมันดีมากๆอยู่แล้วอะแล้วก็หวังว่าให้เขา
อืม
รักษามาตรฐานที่มันดีขึ้นมาอีกแล้วก็มีรายละเอียดลง detail ตามในนิยายอาจจะมีปรับบ้างให้มันให้มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
หวังว่าเขาไม่ได้ปรับเยอะเนื้อหาเยอะมากจนเกินไปให้ให้ดูแบบแปลกตาไปอะไรเงี้ยให้ให้ยังพอนึกได้ว่าเอ้ยฉากนี้นะในนิยายมันเขาบรรยายเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ย
อืม นี่ฉันหวังว่า I do private
อ๋อ
so ฉันหวังว่า มันจะ เข้มข้นมากกว่าเดิม เพราะว่าเอาที่เป็นซีรีส์อะฉันชอบมากเลยที่มันเป็นซีรีส์ที่สามารถจับต้องได้หมายความว่าซีรีส์ตัวเนี้ยไม่โอเวอร์แบบเขาเรียกว่าแอนิเมชันเกินไป เข้าใจคำนี้ปะ เนาะไปดู teaser กันค่ะว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทุกคนขอขอบคุณคลิป จากอะไรเนย
วาบิซาบิค่ะ
แป๊บนึงนะทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิด
มึงว่ากูเลวปะวะ
อย่าเพิ่งนะใจเย็นนะ
เปิดเรื่องมาก็เรียนแล้วอะไม่คิดว่าไง
อย่าเพิ่งใจเย็นเดี๋ยวเนยจะหายไปไง สักครู่นะ เนยเข้ามาอีกนะ เดี๋ยวเนยจะหายไปเนยต้องเข้ามาอีกเข้ามาติดอย่างนี้เลยโอเคนะ เริ่มนะ ไป
มึงว่ากูเลวปะวะ
เร็วจากเรื่องที่แล้วใช่ปะ
เนื้อไม่ใช่อันนี้คือเนื้อหาหลักก็จะเป็นแบบ
เลวเรื่องอะไรอ่ะ
เนี่ยเร็วเรื่องอะไรฟัง
ก็
เธอเปิดมัน
กูกับมึง
ไม่เธอมานี่เธอไปเขากล้อง
งั้นผมก็คงเลวเหมือนกันนั่นแหละ
คือ เขาไม่ได้มีแค่กูอะ
ว้ายนั่นเหรอชื่ออะไรนะเร็วๆ
ชื่อพลอย
ลอย
เขามีคนอื่น
ผมไม่ได้มีแค่
เมื่อคืนกูก็เห็นรูป แล้ว เมื่อเช้ากูก็เห็นรอยว่ะ
รอยอะไรอ่ะ
รอยอะไรล่ะ
จูบ
พี่ก็เลยทะเลาะกันกับเขาเหรอ
นี่ย้อนกลับไปเหรอเฮ้ยเดี๋ยวดูให้จบก่อนรีบพูดเกิน
มันก็ไม่อ่ะ เขายังบอกรักกูปกติ แต่กูรู้สึกไม่เหมือนเดิมว่ะ
แล้วพี่จะทำยังไงต่อ
ย้อนกลับไปได้เลยใช่ไหม
กูไม่รู้อ่ะ กูกับพลอยคบกันมานานแล้วเว้ย แล้วมันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้ กูก็มีมึง
ยังเป็นอย่างนี้ตลอด ยังคงรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยนแม้วัน
ดราม่าปะวะ
นี้
ดราม่านี่
ฉันไม่มีความหมายอะไร
มันเป็นนิยายดราม่านะแม่
ฉันต้องร้องไห้แน่เลย
มาไม่ต้องกังวลนะ ถ้ามาจะคบกับมันอ่ะ เดี๋ยวพี่เลิกชอบมาร์คเอง
ชื่ออะไรแล้วนะ
ถึงมันทำให้มาร์คเจ็บอ่ะ
พี่เหนือ
เออ
มองมาหาพี่นะ
คนที่มาแอบชอบมาก่อนใช่ป่ะ
เข้าใจไหม
อ๋อนี่มันเล่าอะไรงงหมดแล้วเนี่ยกูอ่ะงงจริง
หนู
คนที่
หนูบอกแล้วว่าในนิยาย detail เยอะมากมันไม่ไม่เหมือนตอนที่เขาตัดเอามาให้เราทำดูเป็นสี่ตอนอันนั้นเขาค่อนข้างที่จะกระชับให้เนื้อเรื่องมันดำเนิน
อืม อืม อย่าจูบนะเอาซบซบพี่เหนือต้องเข้ามีบทบาทได้เลยเหนือพระรามเนาะ
มีช่วงหนึ่งก็หลายช่วง
หมายถึงเต็มตัวเต็มอ่ะหรือว่าในนิยาย
ในนิยาย
จริงเหรอ
ถ้าในนิยายหมายว่า
เอ้ยเดินไปแล้ว
เอ้ยไม่ใช่
ขออยู่แบบนี้สักพักหนึ่งนะพี่
โอ้ยแกมันแบบ to be continue มากเลยอ่ะ อ่ะยังไงเนยเล่า
คือในคือถ้าเป็นในนิยายใช่ไหมคะ
อืม
คือความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย
พูดดังๆหน่อย
ทั้งสองคนเนี้ยความสัมพันธ์ของพี่พี่วีกับน้องมาร์กอ่ะ
อืม อืม
เขามันเริ่มเรื่องตั้งแต่ตอนแรกเลยมันคือเรื่องที่มันเชื่อมกับเรื่องที่แล้วว่า
อืม อืม
น้องมาร์กอะไปชอบ
ดำน้ำแข่งกับพ่อมาว่า
คนที่อีกคนหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แล้วทีนี้เหมือนว่าพี่เหนืออะก็แอบชอบน้องมาร์คเหมือนกัน feel แบบพี่เหนือเป็นแบบเป็นหนุ่ม bad bad อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชอบคนนู้นชอบคนนี้อะไรเงี้ยแล้วมาชอบน้อง
อืม
แล้วพอ แล้วพอเหมือนพี่พี่พี่เหนือจะรู้เรื่องว่าแบบเขา ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เหนือก็เหมือนแบบอยู่ข้างๆใช่อยู่ข้างๆน้องมาร์ค
อยู่ข้างๆเออ
ใช่แล้วก็เหมือนพี่เหนือเอ้ยพี่ใช่พี่เหนือพี่วีเขาก็แบบสับสนตัวเองว่า
มึงว่ากูเลวปะวะ
เขาเขาจะแบบ เขาจะรู้เขาจะไปทางไหนต่อดี
เออ
ใช่ก็แบบมันก็พัวพันแหละ
มันก็ผูกพันประมาณไหนอะเนย
ให้ไปดูเถอะ
ไม่คืออย่างเงี้ยตอนเนี้ยกำลังขอคำถามหน่อยว่าเอาหน้าไป หน้าไปไงเออนี่เอาไปนี่เอาจะเข้ามาไงวะ
ก็อยู่นี้อยู่แล้ว
เออนี่ฉันน่ะแอบงงว่าพี่เหนือจะเข้ามามีในนิยายพี่เหนือมีบทบาทกี่เปอร์เซ็นต์อะ
ไม่เยอะมีมีช่วงหนึ่ง นึกก่อนนะนึกก่อนนะอันนี้ยายนานมากแล้วอะ
อืมอืม มันอัดไปปะ อัดไปอยู่ เอาใหม่ไหม ได้แหละ แต่ค่อยตัดละกัน
ได้ได้แล้วคือ
มันยังอยู่ใช่ปะ
อันนี้นี่คือ เด็ก
พี่เหนือใหม่นะ พี่เหนือก็คือสำหรับตอนเนี้ยที่เราเราเราลุ้นว่าพี่เหนือจะจะมีบทบาท
ขนาดไหนใช่ไหม
ขนาดไหนใช่แล้วก็ต่อไปมันอย่าไม่เห็นนะไอ้สมานี่สมานี่เอออ่ะเนยเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
ก็ ก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากขนาดที่แบบมาให้เขาคลุมเครือกันเพราะว่าเขามันคลุมเครือกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแล้วพี่เหนือก็เข้ามา
เออ อืม อืม อืม
feel ประมาณว่าพี่เหนือพี่พี่เหนือวะพี่เหนือชอบน้องมาร์ค
อืม อืม
แล้วก็เหมือนช่วงที่น้องมาร์คแบบสับสนแล้วก็ตัวเองก็เจ็บจากพี่วีนั่นแหละแล้วก็เหมือนว่ามีพี่เหนืออยู่ข้างๆในนิยายเท่าเท่าที่จำได้นะเพราะเพราะว่าถ้าผิดตรงไหนต้องขอโทษด้วยว่าอ่านนิยายมานานมากแล้วไม่ได้กลับไปอ่านซ้ำก็น่าจะ
อันนี้ในในนิยาย อ่า อืม
feel ประมาณนี้ก็แบบพี่เหนือพี่เหนือชอบน้องมาร์คแล้วก็อยู่ข้างๆน้องมาร์คแล้วเหมือนว่าตอนนั้นอ่ะพี่เหนือก็แบบไม่ได้เข้าข้างพี่วีสักเท่าไหร่เพราะว่าพี่วีก็ทำน้องมาร์คเจ็บ
อืม อืม เพราะว่าพี่เหนือก็เป็นเพื่อนสนิทพี่วีด้วย
ใช่ ใช่
แต่สำหรับเราตอนนี้เรากำลังลุ้นว่า ความรักของคนสองคนมันจะย้อนกลับไปใหม่หรือว่า
ถ้าสมมติว่าเอาเอาตามความคิดหนูนะถ้าถ้าเขาทำเป็นเรื่องเต็มหรือว่า
อืม อืม อืม
มันต้องเหมือนตั้งแต่ day one อะเหมือนต้องเหมือนเราต้องลบเหมือนเราเหมือนตัวเราเองอะต้องลบภาพสี่ตอนนั้นให้หมดไปเลยแล้วเราก็มาดูใหม่
อืม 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 อ๋อแล้วก็ ใช่ไหมอันนี้แนะนำคุณผู้ชมหน่อย
ใช่ หนูคิดว่าหนูในในโดยส่วนตัวหนูคิดว่าแบบนี้เพราะว่าถ้าสมมติเขาทำมาเป็นถ้าเขาทำมาเป็น
ไม่เถอะมานี่
ถ้าเขาทำมาเป็นเรื่องเรื่องเต็มอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าเขาน่าจะลงรายละเอียด detail เพราะว่าในในตัวนิยายอะรายละเอียด detail มันค่อนข้างเยอะมีทั้งครอบครัวมีทั้งเพื่อนมีทั้งอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแล้วแล้วสี่ตอนที่เขาเอามาทำก่อนหน้าเนี้ย detail มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันมีช่วงมันมีช่วงหนึ่งที่น้องมาร์คก็คือ
อืม ชอบพี่อะไรแล้วเลยช่วงแรกที่เปิดมาเลย
ชื่อพี่บาชอบพี่บาพี่บา
พี่บา พี่บาเออ
แล้วก็มีช่วงที่น้องมาร์คไปเห็นพี่วีจูบกับพลอยตรงนั้นเขาก็เราไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันแต่ถ้าในนิยายคือเขาต่างคนต่างกลับบ้านหนูว่าน่าจะมีน่าจะมีตรงนี้เข้ามาใช่น่าจะมีตรงนี้เข้ามา
อืม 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 ย้อนกลับไป ต้องขออภัยด้วยเพราะเราเป็นคนที่จำ story ได้แต่เป็นคนจำชื่อคนไม่ได้ ชีวิตชีวิตจริงๆก็เป็นแบบนั้น โอเค แล้วเราก็ไปลุ้นกันว่า รอยที่พี่วีว่าคืออะไร เนาะคุณก็น่าติดตามนะซีซั่นเนี้ย
ใช่หนูว่ามันน่าสนุกเพราะว่าเรื่องนี้คนเรียกร้องมาเยอะมากเพราะว่าเพราะว่าในตัวทางนิยายแล้วก็ตัวทางซีรีส์ครั้งที่แล้วอย่างเงี้ย
แก้ว อ๋อ อืม อืม
มีคนดูแล้วมีคนชอบมาก
อืม
เขาก็เลยแบบน่าจะทำออกมาเรื่องนี้
ฉันก็ชอบ
หนูก็ชอบ
เนาะก็ไปรอติดตามกันดูนะคะ มาเอาฝากแล้วมันจะมีฉายช่องไหน ก็ช่อง LINE ทีวีเหมือนเดิม
น่าจะมีไลน์ในไลน์ทีวีเหมือนเดิมแล้วก็
ฉันอยากให้นางฉายช่องใหญ่เนาะมันเก๋นะเรื่องเนี้ยฉันว่ามันจับต้องได้ ฉันชอบฉันเชียร์
เอาเอาจริงๆนะหนูอะยังไม่รู้รายละเอียดอะไรหนูเห็น teaser เมื่อวาน
อืม พอ teaser บอกเมื่อวานเลยเราก็
เห็นเห็นเห็น teaser เมื่อวานแล้วก็ยังไม่ได้ไปตามรายละเอียดอะไรเลยแบบรู้ว่าเขาน่าจะมีเพราะว่าเมื่อวานเขาก็แถลงข่าวไปแล้วก็
react กันเลยนะคะ แถลงข่าวที่ไหนทำไมฉันไม่รู้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันอยากไปตามเขา สักวันหนึ่งจะเห็นว่าว่างจัดของเรานะคะ จะไปตาม
หยิบวอ
พี่วีกับพี่มา
หยิบวอ
เออหยิ่นวอร์นั่นแหละนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา react ในเป็นตอนๆไปเนาะวันนี้ก็เป็น teaser ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องว่างจัดด้วยนะคะ บ๊ายบาย